ต้องถามคุณผู้ชมนะครับว่าคุณเคยเห็นดวงจันทร์ชัดแค่ไหน ที่ถามแบบนี้เพราะว่าซัมซุงเขาเตรียมจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ที่หลายๆคนรอคอยครับ ซัมซุงเตรียมจะเปิดตัว The New Galaxy นะครับที่บอกใบ้เป็น keyword มาทั้ง Zoom Moon และ Wow
ครับ
มาอย่าง peak นี่มาแบบนี้ซูนด้วย ถ้าถามว่า peak แค่ไหน คืนนี้นะครับตีหนึ่งดูไลฟ์ได้เลยงานเปิดตัวทาง Facebook ของ Samsung แต่ว่าตอนนี้ที่ไม่ต้องรอเลยนะครับ คือสามารถไปลงทะเบียนแสดงความสนใจ เพื่อเป็นเจ้าของก่อนใครใน Galaxy และสิทธิพิเศษถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 รับฟรีประกันจอแตกมูลค่า 3,099 บาท ต่อที่ 2 รับฟรีเพิ่มความจุเป็น 2 เท่า มูลค่าสูงสุด 10,000 บาท และต่อที่ 3 ครับ รับโปรโมชั่น Pre-order เพิ่ม มูลค่าสูงสุด 5,000 บาท ลงทะเบียนวันนี้ 1 กุมภาพันธ์วันสุดท้ายนะครับ เฉพาะลงทะเบียนความสนใจเท่านั้น จะได้รับเครื่องเป็นกลุ่มแรก และรับสิทธิ์ช็อปดีมีคืนด้วย ลดภาษีได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมสแกน QR Code ได้เลยครับ ที่หน้าจอตอนนี้เพื่อลงทะเบียน หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ samsung.com อย่าลืมนะครับ คืนนี้ชมไลฟ์ Galaxy Unpacked พร้อมกันผ่าน Facebook ของ Samsung ตอนตีหนึ่งเตรียมมาพีคพร้อมกันนะครับ
ครับ ตีหนึ่งนะฮะนี่มาดูพระจันทร์ชัดๆแบบนี้
นี่ ให้ดูซูม
โอ้โหสุดยอดเลย
ต้องถามว่า มือถือทำได้หรือเปล่ามีไม่กี่แบรนด์นะครับที่ทำได้ขนาดนี้นะ
ครับ นี่ทำได้แล้วครับนี่ทำได้แล้ว